สบายดีทั่วไทย
ช่วงถึงไหนถึงกัน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาทัวร์ทั่วประเทศไทยกันแล้วนะครับกับสบายดีทั่วไทยครับซึ่งวันนี้นายแมนมารุตจะพาเราไปสบายดีทั่วไทยกันที่ไหนต้องตามไปชมกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกับผมแมนมารุพนกุลครับในรายการสบายดีทั่วไทยนั่นเองครับผมผมจะเดินทางนะฮะทั่วประเทศไทยครับเพื่อไปเจอนะฮะครอบครัวเครของสบายดีทีวีนั่นเองฮะวันนี้เราอยู่ที่ภาคกลางครับที่จังหวัดลพบุรีนั่นเองครับมาถึงที่นี่แล้วฮะข้างหลังผมคงเห็นนะฮะพระปรางสามยอดแน่นอนครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของลพบุรีแห่งนี้ครับพระปรางสามยอดแห่งนี้เนี่ยนะฮะมีอายุแล้วเนี่ยรวมๆเนี่ยนะครับกว่าแปดร้อยกว่าปีครับคุณผู้ชมแต่ที่สำคัญครับ สิ่งหนึ่งที่คุณจะเจอและเห็นนะฮะนั่นคือเจ้าลิงน้อยผู้รอคอยคนมาเยี่ยมเยียน
คุณผู้ชมครับพระปรางสามยอดนี้นะครับถือว่าเป็นโบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดลพบุรีกันเลยนะครับถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธสถานประจำเมืองละโวหรือลพบุรีนั่นเองครับ
หลังจากที่เราเนี่ยนะฮะชมความสวยงามของพระปรางสามยอดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมหนึ่งสิ่งครับที่คุณห้ามพลาดเด็ดขาดครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะคู่บ้านคู่เมืองของลพบุรีแห่งนี้ครับนี่เลยครับผมศาลพระการนั่นเองฮะ
คุณผู้ชมครับศาลพระการแห่งนี้แต่เดิมเรียกว่าศาลสูงครับเป็นที่ประดิษฐานเจ้าพ่อพระการเทวรูปโบราณสมัยขอมเรืองอำนาจซึ่งชาวลพบุรีให้ความเคารพนับถืออย่างมากเลยล่ะครับ
ตอนนี้ครับผมอยู่กับท่านพันเอกปราโมทเกตอำไพนะครับหนึ่งสถานที่ที่โด่งดังมากครับในประเทศไทยฮะมาที่ลพบุรีต้องมากราบไหว้เจ้าพ่อพระการ
ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับ
หลายคนเนี่ยฮะแน่นอนในโซนนี้เนี่ยคือลพบุรีต้องเรียกว่าเป็นเมืองลิงก็ว่าได้
ครับ
ทำยังไงที่แบบเราเนี่ยนะครับอาจจะแบบปลอดภัยจากลิงเพราะลิงบางทีอาจจะมีเข้ามาแบบ
อืม
แย่งของจากตัวหรืออะไรก็ไม่รู้สักอย่าง
อ่าขอบคุณครับเป็นคำถามที่ดีคนที่จะมาลพบุรีเนี่ยประการแรกก่อนเลยรถที่จะจอดก็กรุณาจอดให้มัน ถนนสายที่มันไม่มีลิง
อ่า
ประการที่สองเมื่อท่านลงจากรถแล้วเนี่ยกรุณาปิด ท่านรถให้เรียบร้อย
อืม
ข้าวของที่จะนำติดตัวมายกตัวอย่างเช่นสายสร้อยต่างหูโทรศัพท์
อืม
ก็เก็บให้มันมิดชิด
ครับแน่นอนหนึ่งคำถามครับณวันนี้เนี่ยนะฮะหลายคนครับมีคำถามแบบนี้แล้วก็อยากรู้ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่ากันว่าถ้าเกิดลิงเสียชีวิตตายแล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มนุษย์อย่างเราส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เห็นศพลิง
อืม
จริงไม่จริงครับ
จริงไม่จริงยืนยันไม่ได้แต่ว่าเท่าที่อยู่มาเนี่ยศพที่ลิงได้ตายตามธรรมชาติเนี่ยเรายังไม่เจอ
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเจอแต่ลิงที่เกิดอุบัติเหตุ
ถ้าเกิดตามตายตามกาลเวลาแก่ชราป่วยตาย
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอ
ยังไม่รู้ว่าไปไหนเนาะ
ไม่รู้ว่าไปไหน
นี่คือปริศนาที่เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับของสัตว์หนึ่งประเภทที่เรียกว่าลิงเราจะเจอกับเขาและเมืองแห่งนี้เป็นเมืองของเขาเหมือนกันกับลพบุรีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
นะฮะ
จะว่าไปแล้วเจ้าจ๋อพวกนี้ก็มีความน่ารักน่าชังไม่น้อยเลยนะครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่จะมาเที่ยวที่นี่ก็ระมัดระวังตามคำเตือนด้วยก็แล้วกันนะครับและตอนนี้ก็ได้เวลาไปมอบโชคให้กับร้านค้าผู้โชคดีที่จำหน่ายเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวกันแล้วนะครับในช่วงของโชคก้อนโตกับเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโว
ช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวซันโวทุกโอกาส
ช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวซันโวทุกโอกาสครับวันนี้ฮะคุณมีโอกาสรับทองแบบง่ายๆมาแล้วครับผมกับเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวนั่นเองร้านค้าไหนขายเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวเราจะไปแจกถึงที่ครับวันนี้ฮะเราอยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับเดี๋ยววันนี้ครับเราตามไปดูครับว่าร้านไหนฮะจะได้ทองจากเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวในวันนี้ฮะตามมาเลยครับ
ถูกต้องครับเพียงแค่คุณเป็นร้านค้าที่จำหน่ายเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวก็มีสิทธิ์รับทองคำกันง่ายๆเลยล่ะครับเจอแล้วครับร้านเทพรินเอาเป็นว่าเราไปลุ้นกันครับว่าร้านเทพรินจะเป็นร้านค้าที่โชคดีหรือเปล่า
เจอแล้วนี่ไงครับเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวนั่นเองครับผมอยู่กับเจ้าของร้านด้วยคุณแนนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะร้านแห่งนี้มีนามว่า
เทพรินทร์ค่ะ
มิใช่อยู่ไหนไกลไม่เพราะอยู่เพียงแค่ลพบุรีเท่านั้นแต่เหตุไฉนล่ะแม่นางแม่นางถึงได้แต่งตัวเยี่ยงนี้เล่า
ช่วงนี้เป็นงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ค่ะ เราจะแต่งไทยกันทั้งเมืองค่ะ
แต่ที่แน่ๆหนึ่งอย่างเนี่ยนะครับร้านนี้ฮะเทพรินมีนี่เครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวนะครับขายด้วยสองรสชาติครบเลยทีเดียวฮะถามหน่อยว่าขายมานานยัง
ก็เปิดร้านได้สี่เดือนแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ขายดีนะคะ เป็นเครื่องดื่มน้องใหม่ที่มาแรง
ตัวเองเนี่ยชอบชอบดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวด้วยไหม
ชอบค่ะ ชอบสีเหลือง
ลูกค้ามาซื้อเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ ช่วงนี้เด็กๆก็เริ่มมาทานเกลือแร่ซันโวกันเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
ทำไมถึงเลือกเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวมาขายในร้านอ่ะ
ก็ลองชิมแล้วรสชาติดีอะค่ะ ก็เลยเลือกมาจำหน่ายในร้านค่ะ
สรุปแล้วเอากันสั้นๆง่ายๆเลยครับนะฮะเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวเนี่ยนะครับเขาบอกว่าขายดีอย่างแรกกำไรเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะ ได้กำไรดีค่ะ
กำไรดีใช่ไหมครับวันนี้คุณจะได้กำไรมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าคุณได้เลือกเนี่ยนะฮะที่จะขายเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวเชื่อผมไหม
เชื่อค่ะ
เชื่อใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่เชื่อแบมือดูแบมือแบมือหลับตาหลับตาหลับตาแดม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 ลืมตาครับผมลืมตาครับ
ว้าว <laughs> ให้จริงๆเหรอคะ
ให้จริงๆสิครับเพราะเราเนี่ยนะฮะมาแจกทองครับกับร้านค้านะครับที่ขายเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวนั่นเองรับเลยไหมขอบคุณครับผมรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ขอบคุณค่ะ ตื่นเต้น
ดีใจไหมฮะ
ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ขอเชิญชวนนะคะ ร้านค้าอื่นๆที่ยังไม่ได้ขายซันโวนะคะ มาขายซันโวค่ะ เผื่อจะได้โชคใหญ่อย่างร้านเทพรินทร์ค่ะ
ในเมื่อร้านนี้ครับซึ่งเป็นร้านที่จำหน่ายเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวครับก็รับไปเลยครับนะฮะนี่เลยทองคำนะครับหนึ่งเส้นนะครับหนักหนึ่งสลึงนั่นเอ ง
และในเมื่อเป็นร้านค้าที่จำหน่ายเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวก็รับโชคสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงไปเลยครับ
วันนี้ครับเรามีโปรโมชั่นดีๆด้วยฮะสำหรับเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวครับวันนี้เพียงนำฝาเปล่าครับของเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวนะฮะสองฝาบวกกับเงินอีกสองบาทครับรับฟรีเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวหนึ่งขวดนะฮะแลกเลยครับที่ร้านค้าที่ร่วมรายการกับเราฮะและหน่วยรถขายปลีกทั่วประเทศไทยนั่นเองครับผมวันนี้ครับขอบคุณด้วยนะฮะเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวซันโวทุกโอกาสครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโว ซันโวทุกโอกาส สบายดีทั่วไทย